สวัสดีครับวันนี้กับพบกับผมกับช่อง Top Story เช่นเคยครับ อันนี้คลิปนี้จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อตัวอีเวนต์แล้วก็ตัว AirDrop นะครับที่ผมจะเอามาให้ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นตัวเอ่อสีน้ำเงิน แล้วก็ใส่เสื้อขาวด้วยครับอันนี้จะเป็นอีเวนต์ quest เอ้ยจะเป็น AirDrop ของ quest นะครับ โอเคเรามาดูตัวอีเวนต์ก่อนครับ ก็อันนี้จะให้เราไปเล่นไอ้ด่านตัวที่เป็นรูปหนูตัวนี้ครับ ก็ไปถ่ายรูปนะครับ กด play ไปเลย ก็คือเราน่าจะทำอีเวนต์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เขาบอกให้เรา make sure I take a picture on post on Twitter คือให้เราถ่ายรูปคู่กับคนนี้นะครับ โอเค เราก็ connect กับตัว Twitter ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นึงนะครับ โอเค เรียบร้อยกดทวีตเอานะครับ ก็ให้ไปถ่ายรูปมาเตรียมไว้นะครับ ของผมก็ไปถ่ายรูปมาแล้ว โอเค เราก็เลือกรูปมาครับ อันนี้ครับ เห็นไหมก็คือเราไปถ่ายแล้วก็ให้ขึ้นชื่อของเรามาครับ เดี๋ยวผมขอชิมพิมพ์ชื่อนิดนึงให้โอเค ประมาณนี้แล้วก็retweet กลับไปนะครับ รู้สึกจริงๆ ผมตอนแรกนึกนึกว่ามันจะเป็นของเอ่ออาทิตย์หน้านะครับ แต่ผมพอพอมาดูแล้วมันบอกว่ามันจะหมดภายในพรุ่งนี้นะครับยังไงเพื่อนๆเอ่อพยายามรีบมาทำก่อนนะ ผมก็เพิ่งมาสังเกตนะครับ ตอนแรกคิดว่ามันคงเป็น next week ก็เลยแบบยังไม่ได้ทำนะครับ โอเค แล้วกดเอ่อ verify ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ โอเค อันนี้ก็ check now get your pop น่าจะเรียบร้อยแล้วเพราะพวกอย่างพวกนี้เราน่าจะผ่านมาหมดแล้ว โอเคครับ ก็ผมมาทำวันที่ สิบเอ็ด แต่รู้สึก quest มันน่าจะพรุ่งนี้ครับ น่าจะหมดแล้ว แต่ไงก็รีบมาทำไว้ก่อน ส่วนตัวอีเวนต์อีกอันหนึ่งอันนี้น่าจะเช็คคอลเลกชันน่าจะไม่เกี่ยวอะไร คือแบบว่าจะเป็นเหมือนอวตาร giveaway สำหรับของ ที โอ อาร์ นะครับ เนี่ยเราก็ play แล้วเราเราไม่น่าจะได้อะไรครับ ก็เพราะว่าเราเราเป็นอวตารเราเล่นไปหมดแล้วแหละ แต่ว่าตัวอีเวนต์อะไรพวกนี้มันน่าจะไม่มีอะไร มันน่าจะเฉพาะสำหรับคนที่มีตัวอวตารของ ที โอ อาร์ เท่านั้นครับ อะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็มาดูตัว AirDrop นะครับ ว่าต้องทำอะไรบ้าง AirDrop ของตัวนี้ก็คือ ที ดับเบิลยู ซี ซี ตัวนี้ครับ ก็คือแบบว่าให้เรานะครับนี่ครับแปลงตัวเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ใส่เสื้อขาวกางเกงขาวนะครับ แล้วก็ไปถ่ายรูปนะครับ เอ้ยไม่ใช่ไปถ่ายรูปไปทำวิดีโอนะครับสามสามตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่ผมไปไปทำมานะครับนี่ไปให้ดูนี่ครับก็คือให้เราไปเลือกสามท่าเต้นแล้วก็ไปเต้นตรงไหนก็ได้ครับ จะใน map ไหนก็ได้ของเอ่อ The Sandbox นะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนเปลี่ยนอวตารเสร็จแล้วก็ไปอัดวิดีโอไว้ประมาณนี้ครับโอเคอวตไอ AirDrop ผมผมก็ทำประมาณนี้ครับสามสามอันนะครับโอเคเสร็จปุ๊บโอเค เราทำพร้อมกันเลยก็ได้โอเค แล้วก็เลือกอันนี้นะครับนี่ ก็เราโพสต์วิดีโอนะ เราก็เข้าไปที่ทวิตก่อน โอเค ไปข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ ทวิตออกไป แล้วก็เลือกวิดีโอคลิปของเราครับที่ที่เราจะโพสต์นะครับ AirDrop อันนี้โอเค แล้วก็พิมพ์ไป โอเคครับ แล้วก็เอาแท็กเมื่อกี้มาใส่ครับ น่าจะเรียบร้อยประมาณนี้ แล้วก็ทวีตเอาออกไปนะครับ ก็เท่าที่ดูน่าจะไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวเรารอดู เดี๋ยวอาจจะต้องเอาลิงก์มาใส่ด้วย เดี๋ยวผมก็รอดูว่ามันจะทำได้ไหม ดูที่คลิปก่อนนะว่าโพสต์ได้ยัง มันอาจจะใช้เวลาสักครู่ประมาณ ยี่สิบ วิ มันก็อาจจะไม่นานมากครับ นี่ โอเค วิดีโอเรียบร้อยนะครับ ก็เราก็กดดำเนินการต่อ อ๋อ อันนี้เขายังไม่พบสื่อเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่นะ เดี๋ยวเราลองกด refresh สักทีหนึ่งก่อนครับว่าตัวตอนนี้เจอยังครับ ผมว่าน่าจะได้แล้วเพราะเราโพสวิดีโอเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ก็คือเราไปโพสวิดีโอก่อนแล้วก็ค่อยมาทำตัวอีเวนต์ครับ ต่อไปก็น่าจะเป็นพวกติดตามทวิต follow อะไรพวกนี้ครับ ก็เราก็ทำตามทีละ quest ไล่ไปเลยนะครับ โอเค ติดตาม Sandbox เราติดตามอยู่แล้วครับ โอเค ไม่มีปัญหา อ้าวติดตามใหม่ฮะ โอเค Connect ที ดับเบิลยู ซี ซี เนี่ยเราก็ติดตามมาหมดแล้ว น่าจะเป็นอีเวนต์พวก quest พวกนี้ทุกอย่างครับ โอเค เขาให้เอ่อ retweet นะของตัวนี้นะครับ เราก็เข้าไปครับ ไม่ยากครับ ไม่รู้เพื่อนๆได้ตัวเอ่อ AirDrop บ้างยังอะไรเงี้ย โอเค เราก็ retweet เรียบร้อยนะ โอเคทำตัวนี้เสร็จปุ๊บ Connect นะครับ โอเค มีอะไรอีก อันนี้จอยของ Discord นะครับ เราก็ไปจอยทำไปครับ ไม่เป็นไร ไม่ ไม่ได้เสียเงินอะไร เราก็ทำเล่นๆไปฮะ โอเค ร่วมไปครับ จอยทวิตเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็กลับมา continue นะครับ แล้วก็ visit on Instagram นะครับ โอเค ก็เข้าเข้าไปดูเฉยๆครับ น่าจะเปิดเว็บของตัว Instagram ของเขานะครับ โอเค ก็น่าจะเป็นของเอ่อคนจีนเหมือนเดิมที่อันเก่าของเรานะครับ Instagram เรียบร้อยเสร็จไปก็ไปดูที่ YouTube นะครับ นี้ออกได้เลย เปิด The Sandbox นี่นะครับ ก็ สองร้อยกว่าคนนะผู้ติดตาม โอเค แล้วก็ follow on Facebook ครับ นี่เอาทุกอันนะเขาก็สงสัยอยากจะได้ตัว follower อะไรนะครับ โอเค กดเข้าร่วมกลุ่มไป ไม่มีอะไรมาก โอเค เรียบร้อยนะอันนี้ออกก่อน ไอ ดี เอ็ม follow on คลิก TikTok อ่า TikTok อีก โอเค follow R W TikTok โอเค เรากดเข้าไปที่ตรงนี้นะ อันนี้ไม่แน่ใจผมอาจจะต้องล็อกอินเอ่อเข้าตรงอันนี้ก่อนนะครับสงสัยไม่แน่ใจว่าจะต้องเข้าตัวเอ่อตัว TikTok ก่อน ลองดูได้ไหมหรือเข้าไปดูเฉยๆได้ไหมอ๋อได้แล้วครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็มาทำไว้ก่อนนะเผื่อเหลือสามสิบสี่วันเผื่อเพื่อนๆอาจจะได้ตัว Alpha Pass หนึ่งอันนะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าแจกน้อยนะ มันแจกชิ้นเดียวเองนะ แต่ก็เออทำไปก่อนดีกว่านะเพื่อนๆ โอเค อ่า Facebook อะไรเสร็จแล้ว อ่าทวิตเสร็จแล้ว โอเค ต่อไปก็เป็นอีเวนต์อันที่สอง อันนี้ไม่แน่ใจว่าพอผมลองอ่านแล้วว่าตัวนี้ เออไม่รู้มันดีจริงไหมยังไง เราก็ลองกดเข้าไปร่วมก่อนแล้วกัน ก็เท่าที่อ่านดูมันจะบอกว่า อ่า this game โอเค เราเข้าไปร่วมไว้ก่อนนะฮะ verify โอเค โอเค น่าจะประมาณนี้ น่าจะไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็โอเคครับ มาทำข้างล่างตรงนี้นะ นี่ ติดตามยังอ๋อถ้ายังไม่ติดตามก็มาตรงนี้ต่อได้ฮะ ก็รู้สึกเขาจะแจกชุดของเหมือน The Matrix นะครับ ก็ลองดูสองรางวัล เผื่อได้อะไรก็อาจจะโชคดีก็ได้ครับ โอเค ติดตามไปก่อน ไม่เป็นไร ต่อไปครับตัวนี้บนทวิต โอเค ให้ retweet ตัวนี้นะ โอเค อันนี้ออกอันเก่าไปก่อน Discord ออกไป โอเคครับ retweet เรียบร้อย เราก็ดำเนินการต่อนะ โอเค ก็เยี่ยมบน YouTube อีกอันหนึ่ง โอเค ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ The Sandbox Hero นะครับอ่าน่าจะเป็นของเกาหลีนะ โอเค คนนี้ คนนี้เหมือนเราเคยไปร่วมไปดูรอบหนึ่งแล้ว อันนี้เข้าร่วมประกาศ น่าจะเรียบร้อยนะเมื่อกี้ เราเข้าไปที่เข้าไปแล้วนะดำเนินการต่อเลย โอเค อันนี้ก็ส่งเลข wallet ของเรานะครับว่า เออเป็นเลขกระเป๋าเบอร์ไหนนะครับ โอเค สักครู่นึงครับ โอเค แล้วก็ส่ง wallet ของเราไปนะ เรียบร้อย ก็น่าจะประมาณนี้ครับ เผื่ออาจจะได้รางวัลตัวนี้นะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นอันที่สามนะครับ อันนี้น่าจะไม่ยากอะไรมาก โอเค เราก็กดติดตามไปครับ Human X Club นี่ของคนไทยนะ ไม่รู้ของคนไทยไหม น่าจะใช่แหละ ผมน่าจะไม่ผิด โอเค แล้วก็ติดตามไปก่อนนะครับ โอเค ติดตามไป โอเค กดดำเนินตามต่อนะฮะ อ้าว เดี๋ยว ติดตาม เอาก็ติดตามอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมขอรีสักรีสักรอบหนึ่งก่อนครับ ไม่รู้ตัว เอ่อ อาจจะเป็นบั๊กก็ได้ โอเค ก็จะเป็นของตัวอันนี้ครับ โอ้ ไม่แน่ใจว่า AirDrop มีปัญหาหรือเปล่า หรือว่าพังไปแล้ว แต่เขาบอกเหลือ สิบเอ็ด วันนะ โอเค อันนี้ผมน่า น่าจะจอยไว้แล้วแหละ Human X ครับ โอเค โอเค อ่า น่าจะประมาณนี้ฮะ อ่า โอเค เอ่อ วิวที่ Instagram นะครับ ก็ประมาณนี้ไม่น่ามีอะไร โอเค ต่อ follow ไป Tweet it out โอเค tweet โอเค เขาให้ทวีตสามเฟรนเราก็แท็กเพื่อนไปนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็แท็กไปเรียบร้อยนะครับ โอเค ต่อไปเราก็น่าจะสำเร็จไหม tweet out อ๋อ ลืมใส่แฮชแท็กครับ แป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้ โอเค เราก็ตรงนี้ไปด้วยนะ แล้วก็ทวีตใหม่อีกทีหนึ่งฮะ เมื่อกี้ทำไม่ครบ โอเค ใส่แฮชแท็กตรงนี้ไปด้วย แล้วก็เอาใหม่อีกคนหนึ่งอีกรอบหนึ่งฮะโอเค น่าจะประมาณนี้ครับ ลองดูอีกที น่าจะผ่านแล้วมั้ง โอเค View on Facebook นะครับ เราก็ไล่ทำไปนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำได้ไหม โอเค กดตรงนี้ไป อ๋อ อันนี้จะเป็น AirDrop นะ ไม่แน่ใจ เบิร์น อ๋อ View video on Facebook อ๋อ โอเค นี่ครับ แล้วก็ follow ไป โอเคครับ น่าจะได้นะผมว่า โอเค ลองดูกันครับ ไม่แน่ใจว่ามันขึ้นไหม เดี๋ยวผมขอลองรีให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็น่าจะประมาณนี้แหละมั้ง ผมว่าไม่แน่ใจว่าทำทวิตเอายังไง โอเค น่าจะ AirDrop น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวรอดู ลองทำดูก็ได้ อันนี้คือ เอ่อ ให้ทวิตเอาแล้วก็แท็กสาม friend นะ โอเค ผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละ แต่เดี๋ยวยังไงก็ให้เพื่อนๆลองทำดูแล้วกัน ก็จะมี AirDrop ประมาณสามตัว เดี๋ยวผมจะทิ้ง AirDrop สามตัวนี้ไว้ข้างล่าง ยังไงก็รีบมาทำกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Topstory ด้วยครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ